ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ทีมนี้ ดีที่สุด เกมนี้ต้องเก็บทีมนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดีที่สุด
ไม่น่าถูกลบล้าง
Blood.
อิซิอี ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อก พร้อมแล้ว
An ally has been defeated.
ปรบมือ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี ใช่ไหมล่ะ
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
สายไปแล้วที่จะหนี
You have defeated an enemy.
Slayer has been defeated.
พร้อมแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กรุณาอยู่เงียบๆ พร้อมแล้ว
Dragon has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
Ultimate. Shut down.
Your team has destroyed a tower.
ไม่น่าเชื่อว่าจะกลายมาเป็นอาจารย์
ป้อมเลนกลางถูกโจมตี
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
An ally has been defeated. Enemy bloodbath. You have defeated an enemy. Enemy double kill. Double kill.
กายเนื้อช่างเป็นภาระ ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
You have been defeated.
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม จะหนี พร้อมแล้ว
An ally has been defeated.
การปฏิเสธถูกลบล้าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ที่ล็อกไฮม์อีก พร้อมแล้ว กรุณาปรบมือ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
An enemy has been defeated.
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดง
Your team has destroyed a tower.
หายไปแล้วที่จะหนี
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
การปฏิเสธ กรุณาอยู่เงียบๆใช่ไหมล่ะ พร้อมแล้วลบล้าง
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
พร้อมกรุณาอยู่เงียบๆเศษถูกลบล้าง ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์ ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย กรุณาปรบมือ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช่างเป็นภาระ การปฏิเสธถูกลบล้าง ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก พร้อมแล้ว
Ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปฏิเสธถูกลบล้าง
Your tower has been destroyed.
หายไปแล้วที่จะหนี
Player has been defeated.
การปฏิเสธถูกลบล้าง ผู้ชมที่นี่ กรุณาอยู่เงียบๆ
You have defeated an enemy.
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed. Enemy double kill. Shut down. Your tower has been destroyed.
ปรบมือ
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Double kill.
กายเนื้อช่างเป็นภาระ หายไปแล้วที่จะหนี ไม่น่าเชื่อว่าข้า การปฏิเสธถูกลบล้าง พร้อมแล้ว กายเนื้อช่างเป็นภาระ ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีสิอีก
Onslaught.
แล้ว ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
กรุณาปรบมือ
Enemy onslaught. Enemy double kill.
Assist.
Shut down. Shut down. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Infinite Slayer has appeared.
ป้อมในของเราถูก โจมตี
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill.
สายไปแล้วที่จะหนี การ นั่งแถวหน้าเลยสำหรับแขกท่านนี้
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
กรุณาปรบมือ
Ultimate.
ปล่อยดวง วิญญาณ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Victory!
หอกของข้าจะนำ